ถอนหายใจดังมากทุกคน คือพาเพลินแม่ไม่เสร็จงาน พาเพลินก็อยู่กับนอนกับป๊าไปดิ เออ มานอนเกยอย่าเฝ้าหน้ากรงแม่โออยู่ค่ะ เออ ไปนอนกับป๊านู่นไป ไปดู TikTok กับป๊าเลยป๊าดู TikTok เร็ว เร็วเร็วไป ดู TikTok กับป๊าไป ไม่ต้องมาเฝ้าแม่นะ เดี๋ยวแม่ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ปิดคอมแป๊บนึง ขยับมาตรงนี้แทนแล้วค่ะ เออนอนไปนะ เดี๋ยวลงไปแล้ว ป๊าเขาหลับไปแล้วนั่นน่ะ เออ ป๊าคงเหนื่อยวันเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวแม่ลงไปแล้วพาเพลินรอแป๊บ ขยับมานี่ เออจริงๆเลย ป๊าดีๆ อย่ากวนเขา เขาหลับแล้ว เออ เดี๋ยวจะดับไฟแล้ว เข้าใจป่ะ เขาเหนื่อยเขา เออ ให้เขานอน เราอย่ากวนนะ เข้าใจ ทำหน้างอ เขาไม่เล่นด้วยหรอกวันนี้ เข้าใจป่ะ เขาเหนื่อย เขาป๊าเขาทำงานเยอะ เออ นะ เข้าใจ ค่ะ ตาเหลือก ตาปิ้น กวนเขานะ ก็ยังไปเกยเอออกเขาอยู่ได้ อ่ะนอนเลยแม่จะดับไฟแล้วนะ วันนี้แค่นี้ไม่มีอะไรโชว์ อ่ะ นอนไป อ่ะ นอนไปกับพี่ไก่เนี่ย นะ เออ โอเคนะ ป๊าเขาหลับแล้ว พาเพลินก็ต้องหลับได้แล้ว เข้าใจป่ะ แม่พูดเนี่ย พาเพลินก็ต้องหลับแล้วนะ เข้าใจ วันนี้ไม่มีอะไร บ๊ายบายนะคะทุกคน